ดีกว่าโกนดีกว่าถอนประหยัดเวลาไม่ต้องมาเลเซอร์อีกแล้ว
ทำไมถึงเลือกกำจัดขนด้วยเลเซอร์ครับ
ถ้าทำแล้วมันก็ผลถาวรแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งยาก สองสาม วันต้องโกนอะไรอีกมันถาวรกว่ามันสะดวกกว่าเคยโกนเคยถอนไม่สวยเลยรักแร้หนังไก่อะค่ะ
คุณหมอแนะนำยังไงบ้างครับ
คุณหมอก็แนะนำเลเซอร์ตัวนี้ค่ะ Long Pulse N D YAG Laser ค่ะ
ตอนนี้ทำไปแล้วกี่ครั้งครับ
ครั้งนี้ครั้งที่ห้าค่ะ
ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ
ขนก็หายไปแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะไม่ต้องมาเลเซอร์อีกแล้ว
ทำไมถึงเลือกมาทำที่ CrystalClinic ครับ
มีความเชื่อถือเรื่องคุณหมอค่ะความเป็นมืออาชีพทราบมาว่าอุปกรณ์ที่นี่ก็มีคุณภาพได้มาตรฐานดีกว่าโกนดีกว่าถอนประหยัดเวลาไม่ต้องมากังวลเรื่องจะมีหนังไก่ที่รักแร้รักแร้แล้วก็จะสวยมาก